สวัสดีชาว Marvel Rivals ทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับทาง Marvel Rivals เนี่ยได้มีการปล่อยทั้งตัวอย่าง Hellfire Gala นะครับซีซั่น2 ของเราเนี่ยที่จะมาในวันที่ 11 เมษายนครับตัวละครใหม่ที่จะมารวมถึง roadmap ต่างๆนะครับที่เป็นการกล่าวว่าในซีซั่น2นะครับจะได้เจออะไรบ้างในส่วนของ Dev Talk โดยในวันนี้นะครับเราจะไปดูในส่วนนั้นกันว่าจะมีอะไรกันบ้างครับแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายอย่างนี่ครับเนี่ยทำให้คุณต้องชอบใจอย่างแน่นอน ร้านเติมเกม Richman Shop เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ 24 ชั่วโมงครับ เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บวันนี้รับเลย Richman Coin เป็นคูปองส่วนลด แถมยังผ่อนนานได้สูงสุดถึง 10 เดือน และยังเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมาย ชำระเงินได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE แอดเติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ richmanshop.com เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ส่วนแรกนะครับเป็นที่ยืนยันอย่างแน่นอนแล้วครับว่าตัวของ Emma Frost นะครับจะเป็นตัวละครที่เข้ามาในซีซั่น2ของเรานะครับก็ Emma Frost นั้นจะเป็นตัวของ Vanguard ตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับสกิล Emma Frost นะครับที่ได้มีการปล่อยออกมาล่าสุดนะครับก็พอได้เห็นหลายๆอย่างจากตัวละครนี้นะครับตัวละครนี้นะครับเป็นฮีโร่สาย Vanguard นั่นเองครับการโจมตีปกติเนี่ยครับเหมือนว่าจะเป็นการยิงแบบจีแบบคล้ายๆเลเซอร์อย่างนี้นะครับซึ่ง damage เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยครับแล้วก็มีเรื่องของสกิลในการที่จะทำ damage ถือว่าค่อนข้างดีเลย และตัวของโล่นะครับที่เป็นการผลักออกไป feel คล้ายๆตัวของซิกมานะครับถ้าเกิดได้เล่น Overwatch กันก็ตัวของโล่นะครับมีความสามารถในการกัน ulti ได้ค่อนข้างดีเลยครับ ส่วนตัวของสกิลนะครับที่เป็นการเคลือบตัวเองนะครับก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไหมเหมือนว่าจะเป็นการโจมตีรูปแบบประชิดครับและคุณยังมีสกิลในการ grab ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบเลย ส่วน ulti นะครับเท่าที่ดูเนี่ยครับจะเป็นการดูดตัวของศัตรูนะครับเข้ามาหาตัวเองเรื่อยๆครับสามารถใช้ในการลงเหวแบบนี้ก็ได้ครับหรือว่าจะใช้ในการดึงศัตรูให้อยู่ในพื้นที่นะครับสำหรับการเติม ulti ของเพื่อนก็ได้เช่นกันเหมือนกันครับ และสำหรับอัลตอนนะครับก็จะมาในซีซั่น 2.5 นะครับก็คือครึ่งหลังของซีซั่นนี้นั่นเองครับในซีซั่น2นี่ครับตัวของ Team Up Ability เนี่ยได้มีการปรับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับหลายทีมเนี่ยโดนยุบแล้วก็หลายตัวละครเนี่ยก็มีการเอาออกจากทีมบางทีมนะครับเพื่อปรับเรื่องของ Dynamic แล้วก็จะมีตัวของ Team Up ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนนั้นอีกทีหนึ่งเพื่อตอบสนองความต้องการของ feedback ต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับได้มีการปรับ roadmap ใหม่ครับที่จากซีซั่นเนี่ยครับจะ 3 เดือนเหลือ 2 เดือนครับ และฮีโร่เนี่ยครับจะมีการปล่อยในทุกๆเดือนครับ เท่ากับว่าถ้าเทียบตามตารางเนี่ยจะมีฮีโร่ถึง 12 ตัวต่อปีเลยนะครับ โดยตัวของการปรับนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ซีซั่น3 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในซีซั่น2เนี่ยเราก็ยังเป็นรูปแบบเดิมกันอยู่นะครับ ได้มีการปรับในส่วนของ mission ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องของ mission น่าจะมีการปรับเรื่องของรางวัล Reward นะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยน Daily ตัว Weekly ตัว Challenge เนี่ยครับก็จะมีการปรับให้ เราเนี่ยได้รับตัว Chrono Token นะครับเพียงพอในการที่จะแลกรางวัลใน Battle Pass นะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่ Active นั่นเอง ก็ส่วนนี้เนี่ยคงไม่ได้มีอะไรแต่เดิมมากครับ ในซีซั่น2นี้นะครับก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม Color Option นะครับให้กับพวก skin ที่ค่อนข้างที่จะดัง Color Option เนี่ยครับก็คือการที่แบบว่า Recolor พวก skin ดังๆนะครับแบบเปลี่ยนตัวของสีได้นะครับ ซึ่งจะมี skin อะไรบ้างเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีประกาศครับก็ต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งว่าฟีเจอร์เนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนฟีเจอร์ใหม่อีกอย่างหนึ่งครับก็คือการ gift ตัวของ skin ให้กับตัวของเพื่อนได้แล้วนะครับ ในส่วนของ Replay นะครับสำหรับซีซั่น2เนี่ยได้มีการอัปเกรดตัวของ Network Protocol แล้วก็ Performance รวมๆของตัว Replay นะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็นซีซั่น0หรือว่าซีซั่น1เนี่ยตัว Replay อันเก่านะครับจะไม่ support กับตัว Client เวอร์ชันใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีตัววิดีโอหรือว่าตัว Match ที่คุณอยากจะเก็บไว้นะครับก็ให้เซฟใส่ไว้ในตัวเครื่องก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูเรื่องของ Team Up ใหม่แล้วก็การปรับ Team Up กันดีกว่าครับ Emma Frost นะครับก็จะทำหน้าที่เป็น anchor นะครับก็คือเป็นหัวของ comp นั่นเองครับจะเล่นคู่กับตัว Psylocke กับ Magneto นะครับสามารถสร้างเป็นเหมือนร่างโคลนออกมานะครับที่จะมายิงตรง skill ครับอาจจะคล้ายๆกับของโลกิครับต้องไปรอดูในเกมอีกทีหนึ่งส่วนตอนนี้ครับก็ได้มีการปรับให้ตัว Doctor Strange นะครับเป็นตัวของหัว comp นะครับแล้วก็ให้วันด้านะครับได้รับ skill ที่เป็นการทำ damage เพิ่มขึ้นมานั่นเอง แล้วก็กัปตันอเมริกาครับก็โดนปรับออกมาเหมือนกันให้มาเป็นตัวของ anchor หัว comp นั่นเองครับสามารถทำให้ตัวของบักกี้นะครับสามารถที่จะกระโดดไปหาเพื่อนได้ แล้วก็มีตัวของ skill ที่ใช้งาน counter attack ได้ ต้องรอดูตัวเต็มอีกทีนึงครับ ในส่วนของการปรับตัว Team Up เนี่ยมีหลายทีมที่โดนยุบทิ้งนะครับ อย่างที่ผมบอกไป โดยอย่างแรกนะครับ Team Up Matrix Chaos นะครับวันด้ากับ Magneto นะครับกับตัวของ Team Up สายฟ้านะครับก็จะโดนเอาออกนะครับ ตัว Psylocke นะครับที่อยู่ใน Team Up Magik Black Panther ก็โดนเอาออกนะครับ ตัวบักกี้นะครับที่อยู่ใน Team Up Armor Overload ก็โดนเอาออกครับเนมอร์ที่อยู่ใน Team Up ของ Luna Snow ก็โดนเอาออก ส่วนตัวของ Team Up The Hulk นะครับ Doctor Strange โดนเอาออก แต่มีการเพิ่มเนมอร์เข้ามาแทนที่นั่นเองครับ ก็จะเปลี่ยนจากปลาหมึกน้ำแข็งครับเป็นปลาหมึก Supercharge นั่นเองสำหรับการปรับนะครับตัวของ balance กับฮีโร่ในซีซั่น 2.0 แล้วก็ 2.5 นะครับ ก็ทราบกันว่ามันน่าจะมีพวกฮีโร่ที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแบบค่อนข้างเก่งแบบเก่งน้อยนะครับ ต้องใช้คำนี้แล้วกัน ก็จะเป็นในส่วนของพวกตัว Scarlet Witch นะครับ ตัวของ Penny Parker Mr. Fantastic Black Widow นะครับ ที่ pick rate ค่อนข้างต่ำแล้วก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่น Rocket Raccoon กับเจฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นข้อครหาว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพื่อที่จะให้ตัวละครเหล่านี้นะครับมี balance ที่ดีขึ้นครับ แน่นอนครับจะมีการปรับตัวของ buff นะครับให้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันเก่งมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะผ่านการเรื่องของ team up หรือว่าจะเป็นการปรับ general แบบของตัวละครนั้นไปเลยนะครับรายละเอียดตัวเต็มของการ buff เนี่ยครับก็คงจะออกมาในเร็วนี้เหมือนกันครับ ที่จะเป็นการลง patch note นะครับว่า buff ปรับอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีตัวนั้นมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเงินแบบละเอียดครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวไหน confirm แล้วบ้างว่า จะมีการปรับในซีซั่น 2.0 ครับสำหรับ Vanguard นะครับเพนนีปาร์เกอร์ครับจะได้รับการ buff กัปตันอเมริกาครับได้การ buff ครับผ่านตัวของการเป็น Team Up Anchor นะครับที่ทำให้ตัวมันเนี่ยมีตัวโบนัสอะไรเพิ่มขึ้นครับ Doctor Strange ครับผมว่าจะมีการ nerf ในส่วนของการทำ damage นะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ survivability ที่สูงขึ้นนะครับ สำหรับตัวของ Duelist ครับวันด้ากับ Winter Soldier นะครับก็มีการปรับใหม่เรื่องของการจับไปอยู่ใน Team Up อันใหม่นะครับ แล้วก็ตัวของ Moon Knight กับ Mr. Fantastic นะครับก็น่าจะมีการ buff เข้ามานะครับสำหรับตัวของ Strategist นะครับเริ่มกันที่ Rocket Raccoon นะครับจะมีการเสริมตัวของ Team Up Ability นะครับก็ต้องไปดูว่าปรับอะไรบ้าง ตัวของ Adam Warlock แล้วก็ Loki main ผมเนี่ยจะโดน nerf นะครับในส่วนของ skill Soulbond นะครับแล้วก็แท่น Heal Regen ของ Loki นั่นเองครับ ก็การ nerf เนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของ Rank Adjustment เนี่ยรอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ ในส่วนของการ Re-rank เนี่ยครับจะ drop ลงมาถึง 9 Division เลยนะครับ ก็คือ 9 Rank นั่นเองครับ สมมติว่าในซีซั่น 1.5 เนี่ยครับคุณอยู่ที่ Diamond 1 นะครับ คุณก็จะลงมาถึง Silver 1 เลยนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นการ drop ที่ค่อนข้างเยอะเลย แต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะ เพราะว่าเท่าที่เรารู้กันเนี่ย rank มันค่อนข้างที่จะ มีคนกองกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ให้ไต่กันใหม่เนี่ยก็น่าจะพอคัดกรองได้อยู่บ้างนะครับ และในส่วนของ map นะครับก็ได้มีการปรับเรื่องของการเอา map บาง map ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มแน่นอนครับ map ใหม่ที่เป็นคาโควาก็จะเพิ่มเข้าไปในส่วนของ rank นั่นเองครับ โดยด่านที่โดนเอาออกนะครับก็จะเป็นด่านตัวของ Yggdrasil ครับ Royal Palace นะครับ แล้วก็ตัวของโตเกียว 2099 ที่เป็นตัวของชินชิบุย่านะครับ ก็จะโดนเอาออกนั่นเองครับ ส่วนใน Quick Play กับ Custom Game อื่นๆเนี่ย map ก็จะอยู่กันในนั้นแบบครบนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดถึง2 map นี้ ในส่วนของ Competitive Enhancement นะครับ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เจอตัวของ Smurf น้อยลงเนี่ยเขามีการเพิ่มตัวของเลเวลนะครับที่จะกด rank ได้จาก 10 ก็เป็น 15 นะครับ ก็น่าจะทำให้ผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับได้มีเวลาปรับตัวอะไรอย่างนี้ได้มากขึ้นครับ เพื่อจะพร้อมกับ rank นั่นเองครับ และในส่วนของการ pick ban นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่โก3นะครับ จากปกติเนี่ยที่มันเริ่มที่ Diamond ครับ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่น Eternity แล้วก็ One Above All นะครับ ถ้าเกิดคุณจะกดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยครับจะกดได้แค่ Duo Queue กับตัว Solo Queue นะครับ เพื่อทำให้มันยากขึ้นนั่นเองครับ และในท้ายที่สุดครับ การได้รับแต้มใน Competitive Match นะครับ จะถูกประเมินผ่าน Individual Performance ครับ ก็คือประเมินรายบุคคลนั่นเองครับ คือถ้าเกิดว่าในแมตช์เนี่ยคุณทำได้ดีนะครับ rank ที่คุณจะเพิ่มแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มสูงนะครับ ผ่านตัวแปรนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเล่นแย่เนี่ยก็จะลบเยอะนะครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ เพราะเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยเราคงจะรู้ดีแล้วครับว่ามันก็มีการเล่นที่ค่อนข้างที่จะต่างกันครับในทีมของตัวเอง สกินใหม่ของ Scarlet Witch นะครับที่จะเริ่มในวันที่ 11 เหมือนกันนะครับก็จะมาในรูปแบบของอีเวนต์นะครับก็คือการ Play Match นั่นเองครับก็คือเราเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองครับให้ครบ 9 แมตช์นะครับถ้าตามตัวของภาพที่โชว์นี้ก็จะรับตัวของสกินไปเลย และต่อไปนะครับเราจะไปดูในส่วนของสกินใหม่กันดีกว่าครับในตัวอย่างแรกเนี่ยทำให้เราได้เห็นสกินใหม่ต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับโดยเซตแรกเนี่ยครับก็จะเป็นเซตของทีม Avenger นี่ครับก็จะมีตัวของ Black Panther นะครับกัปตันอเมริกาครับ Black Widow แล้วก็ตัวของ Bruce Banner นั่นเองต่อมาครับที่แน่นอนครับจะเป็นในตัวของ Luna Snow นะครับที่จะเป็นตัวของสกิน ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Wolverine ครับ ตัวสกินวันด้านี้นะครับเรารู้แล้วครับว่าได้รับจากตัวของอีเวนต์อันล่าสุดนั่นเอง แล้วก็ตัวของ Cloak and Dagger นะครับที่จะมีสกินใหม่เหมือนกันตอนนี้ครับเรายังเห็นสกินชุด X-Men นะครับของทั้ง Psylocke แล้วก็ตัวของ Magik นะครับ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับตัวซีซั่น2ที่จะมาในวันที่ 11 นี้นะครับอยากเล่นกันไหมครับส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรอตัวของ Ultron เลยนะครับ ก็ต้องรอไปอีกหน่อยนะครับเพราะมันออกใน 2.5 นั่นเองครับในซีซั่นนี้เนี่ยเราก็มีตัวของ Emma Frost ผมว่าการปรับหลายอย่างเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นครับส่วนที่ผมชอบที่สุดก็อย่างที่บอกไป Individual Performance ครับการปรับให้คำนวณแต้มตาม การเล่นของแต่ละคนเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ดีกว่าการที่เหมารวมนะครับว่าแพ้ก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้า เล่นแพ้นะครับแต่ว่า performance ดีเนี่ยก็จะมีการลดแต้มที่น้อยกว่าผมว่าโอเคนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมรับชมครับถ้าขาดตกอะไรก็พิมพ์เดี๋ยวผมจะมาปักเพิ่มไว้ในเมนต์แล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอคลิปหน้า